เออ จัดให้ครับสำหรับขอมานะครับข้างเวทีนะฮะ
มีอย่างนอกไป
คนพ่อกระเทิน เอาอย่าสูบเน็บหูอย่าหำกาแมวดำตากแดดจนกำขีมบอกเคยทา เอ้าส่งยีนลีวายไอ้ายก็เยอะหมูมาขอบคุณครับ
ครับผม
เสื้อผ้า โอ้
ขอบคุณหลายๆครับโอ้ย
ห้าร้อยบาทขอบคุณครับ โอ้เจริญเจริญครับผม มือไอายมันยาบายแก้มเจ้าบ่ได้ดอกอายมันคนกระจอกกันโลกกันลา มันบ่คือเขา ผู้มีบังอยู่เต็มบ้า อายบ่ต่างจากหมาเฮาใบตองกลุ่ม นาดยางสากเจ้าไกลๆยังหูสึกขลาม นับภาษาอีหยังสีไป หอมแก้ม ขนาดอยู่ต่อหน้าสบตายังบ่กล้าแนมได้แต่จบ มาโอ้ไม่มีผู้ร้องช่วยเลย เอาเพื่อกัน โอ้ ไอ้มันคนพอกระเถิดกันโลกกันลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาไอ้มันกระจอกเกินในเบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่เทิงฟ้าไอ้คนอยู่ตามพันษาบ่ถึงได้แต่น้ำเบิ่งเจ้าผ่านบังไฟ ขอบคุณมากครับสำหรับเสียง ปรบมือนะฮะโอ้ขอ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 บคุณมากสำหรับแฟลชนะฮะส่งแฟลชให้ด้วยนะฮะข้างหลังนะฮะ ร้องได้ช่วยกันนะฮะ เพลงนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะฮะ แจ้งใจวัยรุ่นนิดนึงนะครับ ไอ้มันคนพ่อกระเถิดกะโลกกะลาผสมเจ้าได้ไหมฮะเอาอีหยังไปสู่กับเขาไอ้มันกระจอกเกินได้เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่เทิงฟ้าไอ้คนอยู่ตามพันษาบ่ถึงได้แต่แนมเบิ่งเจ้าปานบังไฟ ไอ้มันคนพ่อกระเถิดเอ้าโลกกะลา สุดยอดเลยนะฮะน้องนะ อียังไปสู่กับเขาไอ้มันกระจอกเกินได้เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่เทิงฟ้าไอ้คนอยู่ตามพันษาบ่ถึงได้แต่แนมเบิ่งเจ้าบาดบังไฟ ไอ้มันคนพอกระเทินกะโลกะลาบ่สมเจ้า ที่เอาอีหยังไปสู่กับเขาเฮามีแต่คอนปอน ได้เบิ่งเจ้าบินเจิดอยู่ทางฟ้าไอ้คนอยู่ตามพันสาบ่ถึงได้แต่น้ำเบิ่งเจ้าปานบังไฟ ได้แต่น้ำเบิ่งเจ้าจากอายไป พันอีกเออ
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ดีๆเด้อตามซ้อมเด้อ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
เอา เอาเด้อสองเด้อสองคนทั้งหน้าเด้อ
สองคนตรงหน้าขวัญใจช่างภาพนะครับ มาเบิ่งเด้อครับลูกหลานไปมาเบิ่งกันเด้อครับ
ยาวยาว
Good tidings to you and all your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
ห้วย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 มายังน่ะ
เอาเอาเอา
บ่ได้สอบมันสิเด้อ <laughs> อ่าตัวเบอร์สัวๆนะครับโอ้ย
สวยงามนี่เอามาบางส่วนนะครับเอามาหลายบ่ได้ครับล้นเวที ครับเลือกเรื่องคัดที่แบบเขาดีที่สุดครับ
ครับคำแอวไปเด้อคำแอวไปเด้อ ครับผมคำแอวไว้
อย่า อย่าลืมยิ้มนะครับเด้อมีเสน่ห์
ผู้ใดแอวดีได้ติ๊บเรียกพันว่า
อ่า
ผู้ใดเต็มแอวผู้ดีผู้ใดติ๊บเรียกเขาเจ้าว่า เอาไปแอวไปพี่น้อง ไป แอวจะเต็มควายแห้งๆเลย
จันดุม มักตะเข็มขัดเพิ่นเลยครับเสือกฟางครับ
แน่นว่า
ครับ
เขาเรียกว่าเข็มขัดจำเป็น เอา ครับผม เอาเด้อ เอา
ตอนนี้ครับโชว์สะโพกรอนะครับเอาละชมชมหน้า เฮ้
ระวังสิลุดเด้อระวังสิลุดเด้อ
หน้าเวทียังว่างนะครับเด้อ
ได้มาพบงาน สาวแหล่ สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น
เน้นคือซ้อมเน้นคือซ้อมครับ
จำลา พบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น
เอา ติบนะครับเด้อติบเด้
ดังพระจันทร์วันเพ็ญ
อ
พร้อมเปล่งสี
อันผู้ใดไปสอยดาวจันมาก่อนเด้อครับมาเบิ่งชุดนี้ก่อนครับจะไปสอยเอ๊ะ
ฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ
บ้านเขาเห็นอย่างเห็นได้เบิดน้องพร้อมเพียงเฮียงหน้าครับ
ได้มาพบงาน สาวแหล่ สาวแหล่บ้านนา
เอาแหละปลาปลาเน่า
ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับบุญบ้านบะยาวเฮาคึกคืนยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับ
จำลา พบงานผ้าป่า สามัคคี ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี ก็เห็นใจหรือตีว่ายากจน คนบ่ มี
เสียงอยู่ใส่เสียงขออีกสักเทื่อนะครับ
จะหาเงินทองไปขอแต่งมาดองแพงอายพอ จะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันว่า
อ่าสวดสวดให้เพิ่นนะครับโอ้เป็นแต่วงงามเนาะ
สุด สุดยอ
อย่าฝ่าลงเด้ออย่าฝ่าลงเด้อว่าข้างในติบอ่ะ
ด ผู้ช่วยโยมนะครับมามาจ่ายทิปนะครับ อันขยับไปนะครับขยับไปนะครับขยับไปเอาเงินครับเอาเงินเอาเงินครับไปเอาเงินครับผม
อย่าฝ่าลงครับเพราะว่าแต่งตัวเต้าบ้านปุ่นให้มันคุ้ม
เออ ก็ได้รับการสนับสนุนกับกลุ่มแม่บ้านทุกปีนะครับ
ครับ
โอ้เนาะ ก็จะเป็นงานที่สองเนาะ ครับก็ ขอ เรียนเจ้าภาพเนาะ ที่จากดำรงพัฒนานะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับครับมื้อนี้นะครับผมกาสิขอมอบเงินให้กับ คริสตจักรดำรงพัฒนานะครับ สองพันบาทเนาะ ขอเชิญท่านมารับนะ
ครับตากล้องอยู่ไสน้อ
อ่า สื่อมวลชนเฮาเด้ล่ะเออเพิ่นตั้งไว้อยู่อ่ะ เอาตัวนี้อ่ามอบให้ สองพัน บาทเนาะ
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องถามเนาะดูหน้าพี่น้องก็วันนี้มีความสุขมาก
มีค่ะ
มี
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 ไม่มี ไม่มี มีค่ะ
อ่าสิบเก้า
สิบเก้าค่ะ โอเคเอาเอาใหม่โอเคเห็นเบอร์แล้วเห็นเบอร์ใช่ไหมโอเค
อ่าใบนี้มีไหมแผ่นนี้
มี
มีไหม
ไม่มี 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 ไม่มี
หนึ่ง
โอเคครับ
อ่า
ดีมากขอบคุณพระเจ้าเอาละ
แต่แท้จริงเนี่ยผมไม่รู้หรอก มีพระเจ้าองค์หนึ่งเนี่ยรู้เราทั้งหมดครับผมแค่ มีวิธีเล่นเท่านั้นเองครับแต่ จะจะบอกพี่น้องว่าเรามีพระเจ้าเนี่ยอีกท่านหนึ่งที่รู้จักชีวิตเรา ทุกอย่างครับ
บาปอืม เราไม่ทำบาปหรอก เพราะเราไม่เคยขโมยเราไม่เคยฆ่าคน เราไม่เคยติยาหรืออะไรเราเราเราทำดีมากมีอะไรเราก็ทำบุญมีอะไรเราก็ช่วยดี หัวใจบางครั้งก็คิดไม่ดี จริงหรือเปล่า บางครั้งก็คิด อิจฉาหรือบางครั้งเรา โมโหโกหก หลอกลวง นี้เพราะความบาป แย่เรา ห่างจากพระเจ้า เพิ่มตนเอง สร้างความดีแล้วก็มีศาสนา แล้วก็การศึกษา บางคนก็คิดว่าโอ้ยฉันเป็นด็อกเตอร์แล้ว น่าจะ ไปกับพระเจ้าอยู่กับพระเจ้าได้ ทำยังไงยังไงทำมากขนาดไหน ก็ ล้างความบาปผิดบาปไม่ได้วันนี้เราฉลองวันคริสต์มาสคือ เป็นวัน เกิดของพระเยซูคริสต์ แต่พระเจ้าก็ส่งพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขน ล้างความผิดบาปของเราได้ แต่มนุษย์เราก็ยังทำบาปอยู่ ความผิดบาปหรืออะไรจะไม่มีสิทธิอำนาจต่อชีวิตของเรา สามวันก็ฟื้นขึ้นจากความตาย
พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ หลายคนที่นี่อาจจะเป็นคริสเตียนและบางส่วนก็อาจจะไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับ ผมมาจาก ยะลานะครับ
ละยา
ไม่ใช่ยะลายะลา
ยะลาโอละยายะลา
ยะลา ยะลานะครับ ชีวิตของผมนะครับ เมื่อก่อนที่อาจารย์ทั้งสองได้ยกตัวอย่างนะครับ น้ำสีดำใช่ไหมครับ ชีวิตของผมเป็นอย่างเหมือนน้ำสีดำ มีความชั่วร้าย มีความโกรธ มีความอาอาฆาต มีความทุกอย่างอยู่สีดำหมดเลย ครอบครัวของเราเนี่ยอยู่ในตระกูลของหมอผี นะครับ หมอผีก็คือตาของผมเป็นเพื่อนของขุนพันธ์อินทรชิตนะครับ ใครรู้จักขุนพันธ์บ้างครับ เคยใครเคยดูหนังขุนพันธ์บ้าง ตาของผมเป็นคนสงขลา นะครับ ครอบครัวของแม่นะครับ สงขลาพ่อเป็นคนปัตตานีนะครับ พ่อจะเป็นครึ่งกายของมาเลเซีย เลยหน้าตาของผมก็จะออกแขกๆนิดนึงใช่ไหมครับ ไว้หนวดด้วยอาจารย์เปียกบอกว่าห้ามโกนหนวดนะ จริงๆผมอยากจะโกนมากเลยอาจารย์เปียกบอกห้ามโกนนะครับ เอาไว้มาเป็นคำพยานมันจะได้ดูน่าน่าเชื่อถือหน่อยเนี่ยนั้นสิ่งหนึ่งที่กำลังบอกว่านะครับ เมื่อผมออยู่ในวงจรอย่างนั้นนะครับ อยู่ใช้ชีวิตกับตานะครับ ตาก็มอบสิ่งดีๆให้ก็คือคาถา ครับคาถาอาคมต่างๆนะครับ ช่วงจะเรียนรู้วิชาของตานะครับคาถาต่างๆเนี่ยก็ไปวัดนะใครรู้จักวัดชะไง่บ้าง หลวงปู่ทวดนะดังมากนะครับ วัดชะไง่นะครับ ผมมีหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับ พี่น้องรู้ไหมครับ ผมไปสักมาเต็มหลังเลยนะครับ สักน้ำมันนะครับ สักของนะครับ เต็มหลังเลย แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ ชีวิตของผมนะครับ เมื่ออยากจะไปเรียนโรงเรียนสุพรรณ โรงเรียนกีฬานะครับ ผมได้มีโควต้าติดฟุตบอลที่โรงเรียนสุพรรณนะครับ แต่แม่กับพ่อบอกว่ามันเดินทางไกล จากยะลาไปสุพรรณเนี่ยพ่อแม่เป็นห่วง เลยได้ใบปริญญาขี้ยานะครับ ผมติดยาเสพติด ผมเข้าไป เหมือนกับเด็กใจแตกอะนะครับ เจอเพื่อนฝูงปั๊บผมไปติดยาเสพติด กินน้ำท่อมก่อนนะครับสี่คูณร้อยในสมัยก่อนยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ กินสี่คูณร้อยดูดกัญชานะครับ เมื่อมั่วสิ่งเหล่านั้น ชีวิตยังไม่พอนะครับ เข้าไปอยู่ในวงกรวงจรของยาเสพติด ก็คือยาบ้ายาไอซ์และไปสู่วงจรของการขาย แต่ผมมองภาพของพระเยซูก็คือเป็นศาสนาของฝรั่ง ผมไม่เชื่อ พระเยซูจะมาเปลี่ยนชีวิตผมได้ยังไง เหมือนน้ำสีดำ พระเยซูเป็นศาสนาฝรั่ง และจะมาเปลี่ยนชีวิตของไอ้ปังปอนได้อย่างไร ผมไม่เชื่อ ผมต่อต้านพระเจ้าครั้งที่หนึ่ง เมื่อต่อต้านพระเจ้าครั้งที่หนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้ไง ผมถูกแทงที่คอ นะครับ เกือบเกือบเข้าหลอดลมนะครับ โดนไข่ปลาร้า โดนต่อยเย็บยี่สิบห้าเข็มไปนอนอยู่โรงพยาบาลครึ่งเดือนนะครับ เจาะปอด ยังไงลูกอยู่ในศาสนาที่ลูกได้ถูกเรียนมาถูกสอนมานะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนศาสนาเด็ดขาด ครั้งที่สองผมติดคุก สิบแปด ปี หก เดือนครับพี่น้อง ผมมีคดีร่วมกันปล้นและพยายามฆ่านะครับ ผมมีคดีร่วมปล้นและพยายามฆ่า ผมติดคุก สิบแปด ปี หก เดือน แต่ช่วงนั้นผมเรียนเทคนิคปีสอง ปวชสอง เนื่องจากเป็นคดีแรกนะครับ เป็นเยาวชนที่ศาลอนุโลมให้ออกมาบำเพ็ญ เนื่องจากเราเรายอมรับ แต่ผมไม่ได้ไปฆ่าเขานะ ผมแค่มีส่วนร่วมกับเขาในศาสนาพุทธนะครับ และต่อต้านอิสลามที่อยู่เข้ามาในยะลา นะครับ เราก็ตีเขาเราไม่ให้เขามาอยู่ในยะลา นะครับ จนจนเกิดเหตุนะครับ จนเกิดเหตุผู้กำกับนะครับภูธรภาคเก้านะครับ โจรใต้สั่งโรงพักบอกว่าต้องจับเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ให้ได้นะครับ กลุ่มผมนะครับ ต้องจับเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้ ถ้าจับไม่ได้เขาจะระเบิดโรงพักยะลา เชื่อว่าพระเจ้าช่วยผมครั้งที่สอง แต่ครั้งที่สามพี่น้องครับ ผมมารู้จักพระเจ้าที่อุบลราชธานีผ่านศูนย์บำบัดยาเสพติด ครั้งที่สามผมต่อต้านพระเจ้านะครับ บอกว่าถ้าผมเชื่อผมขอตายดีกว่า พี่น้องเชื่อไหมครับ ผมเกือบตายจริงๆ ผมเกือบตายเนื่องจากโจรเนี่ยตามล่าฆ่าหัว ผมมีค่าหัวในสามจังหวัดนะครับ ช่วงสิบปีที่แล้วนะครับ อยู่ประมาณ สามหมื่น บาท นะครับ เด็กวัยรุ่นนะครับ อิสลามเนี่ยพยายามหาผมนะครับ ตั้งแต่สุดจนถึงประจวบนะครับ ก็คือโซนภาคใต้นะครับ ถ้าปังปอนอยู่ในโซนภาคใต้นะครับ ก็เก็บเขาเสีย ยัดใส่กระสอบเลยนะครับ คนที่ไม่ได้เป็นญาติกับเรา ไม่ผมไม่รู้จักเลย มาช่วยชีวิตของผม เหมือนกับพระเจ้าส่งตัวแทนมาว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตใหม่ ถ้าคุณอยากมีการเปลี่ยนแปลง คุณออกจากยะลา ผมไปรู้จักพระเจ้าที่อุบลผ่านศูนย์บำบัด โดยไม่ต้องใช้ยาบำบัด ผมใช้กีตาร์กับพระวจนะของพระเจ้าที่ เราคริสเตียนได้อ่านกันทุกวัน ภาวนาตื่นเช้าเล่นเพลงนมัสการที่เราได้ยินมาอยู่นั้น ร้องเพลงนมัสการจน พระเจ้าให้ผมเรียนรู้ว่าพระเจ้ามีจริง พระเจ้าเที่ยงแท้มีจริงในชีวิตของผม ผมเปลี่ยนแปลงณเวลานั้น แล้วก็ได้เป็นผู้ดูแลศูนย์บำบัดยาเสพติดที่นั่น ในช่วงระยะหนึ่งปี ช่วยดูแลพี่น้องที่ติดยาเสพติดมาจากลาวบ้าง เพราะว่ามันติดมุกดาหารมาจากลาวฝั่งนู้นครับ เข้ามาบำบัด ผมขอบคุณพระเจ้า ผมได้มีชีวิตใหม่ ผมบอกว่าผมจะรับใช้พระเจ้าจนกว่าชีวิตผมจะตาย
อ่านน้ำกัน พระเจ้า
ขอบคุณพระองค์สำหรับความฮักของพระองค์ ที่มีต่อโลกมนุษย์เฮา ที่พระองค์ได้ทรงสร้างทุกอย่าง เวลานี้ขอ พรจากพระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะซอยเฮา ได้หลุดพ้นจากปัญหา บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยากจะมีชีวิตใหม่ เวลานี้ขอพระเยซูซอยผู้นั้นแน่ ที่เพิ่น อยากจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเปลี่ยนบ่ได้ พระเจ้ามีหลายคนที่สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรง ขอพระเยซูรักษา สุขภาพร่างกายแตะต้องส่วนผู้ที่เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดขอสุขภาพที่ดีนับจากมื้อนี้เป็นต้นไปสู่ปีใหม่ที่เขาจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอพระเจ้าอวยพร ผู้ที่ขัดสน ผู้ที่มีปัญหาภาระหนี้สิน ที่จะมีสติปัญญามีกำลัง ที่จะจัดการ บริหาร การงานการเงิน เพื่อที่จะเลี้ยงดูเลี้ยงดูครอบครัวจุนเจือให้สามารถที่จะประคอง จนกระทั่งมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งร่างกายทั้งจิตใจที่แข็งแรง
นะครับชูกำลังผมตลอดคือพระเจ้า นอกจากพระเจ้าแล้วคือมีผู้หนึ่งครับที่เห็นใจผม แล้วก็เขาอกเข้าใจก็คือภรรยา ใกล้สิ้นปีแล้ว สิริสารภาพรักอาจารย์แต่ได้บัดนี้ ดูแลตลอดนะครับเนาะก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมียดีๆมากนะครับขอบคุณครับ หัก หัวใจเจ้าเด้ออีลา หัก คำว่าสู่มาด้วยกัน บ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องมือนั้น อาย คงบ่มีมือนี้ มองย้อนทางที่สองเราผ่าน มีร้าวรานเป็นฉากชีวิตอยู่กับความดิ้นรนมนพ่อปานกุจี รอดมาฮอดมือนี้จังได้ งึดที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในช่วงเวลาที่อายลำบาก คอยหยิบยื่นความเป็นตา หักในเรื่องหนักหนักก็ยังรับไหว ไอเคยเป็นคนหักสัวๆไอเคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดและสองคนเฮาก็รอดมาได้ หากอายหักหัวใจเจ้าแห จังใดก็ยังหัก เก่า อายหักหัวใจเจ้า แห อันเมียเมียให้รางวัลอยู่ป่ะเมีย ขอบคุณครับสำหรับปาปิก้า โอปาที่ โอ้ยมอบอย่างเป็นทางการตรงหน้าเวทีเลยนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ ไว้ว่าล่ะผู้เดียวยกอ่ะ
ยกนักบ่ครับนักบ่นักบ่
หนักเนี่ย หนักวะ
สองคนสองคนสองคน
ป้า จนมึนบ้า
หมื่นกว่าบาทครับตู้เย็นตู้นี้หมื่นกว่าบาทนะครับ <laughs> อันนี้เอามาให้ตัวอย่างก็เป็นโครง
เฮ้ย โอ้ยยกก็ยังว่าหนักเนี่ย
โอ้ยนักนักนัก
โอ้ยหนักคักหนักแน่ปุ่นนะ
เออ โอ้ เอา